ความเรียบประมาณนี้นะฮะนิ้วกดลงไปมันก็ไม่ยุบแล้วนะฮะ
ถ้าเราติดเทปไม่แน่นจะมีโอกาสเกิดรอยร้าวได้
ยังไม่มีการแตกนะ นะครับสวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็ จะมาทำอะไรครับคุณเอ็กซ์
เราจะมาสาธิตวิธีการใช้
นี่ด้านหลังผมเต็มเลยฮะรอยต่อนะครับรอยต่อต่างๆนะฮะ
วิธีการเก็บรอยต่อนี่แหละ
แต่ว่าคลิปที่ผ่านมามันจะเป็นการอธิบายที่ บางทีอาจจะยังเข้าใจได้ไม่เต็มที่นะฮะ
ขาดนู่นหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ขาดนั่นนิดนั่นหน่อยนะฮะคลิปนี้เราจะมาอธิบายให้มันเต็มๆไปเลยนะฮะ
ดูคลิปเดียวเลยรู้เรื่อง
แน่นๆเข้มๆไปเลยนะฮะเข้มๆโอเค ก็เดี๋ยวไปดูแผ่นกันเลยนะฮะเราได้เตรียมแผ่นไว้แล้วนะครับโอเคไปดูกัน อันนี้ก็เป็นแผ่น ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะฮะ
ทั่วไปเนาะ
ใช่ก็มีหลายยี่ห้อนะฮะทั้งสมาร์ทบอร์ด TPI คอนวูดดูล่านะครับแต่ในการทำงานจริงนะครับก็คือแผ่นต้องแห้งสนิทนะครับแล้วก็ ตรงด้านหลังรอยต่อต้องมีโครงเหล็กรองรับนะครับยึดไม่ให้มัน โหวงอะ
ใช่ใช่
นะฮะ
ตรงเส้นตรงกลางเนี่ย
โอเคก็คนที่ทำผนังเบาก็คงรู้อยู่แล้วแหละตรงเนี้ย
อันนี้ไซส์ก็ ปกติเลยไหมความหนา
อันนี้ไซส์ความหนาแผ่น6 มิลนะครับแล้วก็ ร่องเว้นประมาณ 3-5 มิลนะฮะ สำหรับปูนตัวนี้ต้องเว้นร่องประมาณ 3-5 มิลไม่ต้องยิงชิดกันนะฮะ โอเคต่อไปไปดูปูนเลยดีกว่า
โอเค
นะครับ
นี่
สินค้าของเราตัวนี้นะฮะ สิงห์ SF01 Fiber Coat นะครับ1กระป๋อง3กิโล ใช้ได้ประมาณเก็บรอยต่อได้ 16-18 เมตรนะครับ ข้างในจะมีถ้วยนะ
ถ้วย ด้วย
ถ้วยตวงนะครับ
กับปูน
กับปูนนะครับ อันนี้เราจะใช้ ชั้นแรกสัดส่วนมันจะปูน4น้ำ1นะครับ สำหรับโป๊เข้าไปก็ตักปูนขึ้นมา4ส่วนนะฮะ ปั่นนานไหมครับ
ปั่นประมาณ 2 นาทีครับ หรือว่าให้เนื้อมันเข้ากัน
2 นาที ประมาณนี้
ครับผม
นะฮะ
เนื้อเข้ากันโดยที่ว่ามันไม่เป็นก้อน
ไม่มีเม็ดแล้วนะฮะ
จะเหนียวงี้เลย
โอเค นี่ครับเป็นเทปผ้านะครับ ที่ใช้กับเก็บรอยต่อ ต้องใช้เทปร่วมด้วยทุกครั้งนะครับผม ไม่ควรทำโดยไม่ใช้เทปนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ติดเทปอะปูนมันมีความยืดหยุ่นไง บางทีมันจะยุบลงไป มันต้องมีอะไรช่วยหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยในระยะยาวนะครับ ถ้าทำภายนอกเราใช้เทปผ้าไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
เทปตะข่ายใช้ได้ไหม
ที่จะขายใช้ได้ไหม ถ้าจะเอาจริงๆมันก็ใช้ได้ครับ แต่เวลาเรารีดเนี่ยมันจะเป็นนูนเป็นในตะข่าย มันจะไม่เรียบเท่าไอ้นี้ครับ
อ๋อ ไม่เรียบเท่าเทปผ้า โอเค
ซึ่งตัวนี้เราก็แถมกับตัวปูเราอยู่แล้วเนาะ
สำหรับท่านที่สั่งซื้อนะฮะ
ใช่
เราก็แถมให้1แกลลอนนะฮะ ให้ปูน1ม้วน
เอ้ยไม่ใช่ปูน
ให้เทป1ม้วนนะ
เออ ตลกตลอดเลย
ก่อนที่จะทำก็ทำความสะอาดนิดหน่อย
แผ่นต้องแห้งก่อนเนาะไม่มีปูน
แผ่นต้องแห้งสนิททำความสะอาดหน่อยนะครับ
อันแรกอุดปูนไปให้เต็มรูก่อนครับ
เนี่ยสังเกตนะฮะมันจะนูนขึ้นมาเนี่ยนิดนึงเห็นไหมเป็นเส้นนูนๆแล้วก็ติดเทปเนี่ยยังไงครับช่าง
ให้ดูก่อนก็ได้
ติดเทปก็เอาตรงไปลอยตามรอยไอ้รอยต่อ
แล้วเราตักปูนขึ้นมาหน่อยนึงใช่ไหม
ครับ
เอามารีดหน้าเทปอีกทีใช่ไหมฮะ
อันนี้เราต้องรีดเทปแน่นเท่าไหร่ไหมช่างหรือยังไง
ขั้นตอนการติดเทปต้องรีด
รีดครับรีดครับ
จนเทปแน่นไหมหรือว่าให้แค่มันลอยขึ้นมานิดนึง
ให้ต้องให้แน่นครับผม
กดเลยใช่ไหม
ครับ คือกดเนี่ยให้เทป มันติดกับปูนชั้นแรกด้วย ครับ
กดให้เทปมันติดกับปูนชั้นแรกนะฮะ
ใช่ครับเพื่อป้องกัน รอยเทปมันเวลามันแห้งมันเปิดออกมาเพื่อป้องกันรอยร้าวระหว่างขอบเทป
ถ้าเราติดเทปไม่แน่นจะมีโอกาสเกิดรอยร้าวได้
ใช่ครับขอบเทปครับต่อไปก็รอแห้งครับขึ้นชั้นสองได้เลย
คือเราจะทำสองรอบเนาะ
ครับ
แล้วก็ต้องรอให้ชั้นนี้แห้งก่อน
ครับ
และขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นไงช่างถ้าสมมติอันนี้แห้งแล้ว
ชั้นสองเพื่อต่อไปเพื่อเก็บพวกรอยต่อพวกนี้มันให้สวยงาม กะว่าฉาบเข้าไปแล้วรีด
อ๋อ โอเค
เพื่อแต่งผิวให้ไม่เห็นรอยต่อระหว่าง ปูนกับขอบไอ้ ขอบผนัง นี่ครับ
ครับ คือเก็บ slope ข้างๆ
ครับ ครับ
แล้วไอตัว หัวน็อตเนี้ย
ใช่เรายิงยุบลงไปเลยได้ไหม
หัวน็อต ครับใช่ครับหัวน็อตปกติอันนี้ก็คือ พูดได้ไหมครับเป็นการ
อันนี้เป็น
ได้ได้
ทดสอบครับตัวอย่าง
ตัวอย่าง
อ่า
ปกติหัวน็อตเขาจะยิงยุบลงไปอยู่แล้ว
อ่า
ครับยิงยุบลงไปเพื่อที่จะใช้ปูนตัวเนี้ย
เราโป๊ะ
พอ
หัว
โป๊ะ
เข้าไปได้เลยนะฮะ
ตะปู อ่า
อย่างเงี้ยครับโป๊ะหัวน็อตอย่างเงี้ย แล้วใช้ผ้าดิบเหมือนกันแปะเข้าไปโป๊ะหัวน็อตอย่างเงี้ยใส่ไปเรื่อยๆ
อ๋อคือใช้ผ้าด้วย
ต้องใช้ผ้า
ใช่ด้วยครับ
ก็จะดี
ด้วยนะครับ
ด้วย
เป็นเล็กๆกันนะตัดเล็ก
ครับ
ใช้ด้วยเหมือนกัน
จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับแล้วแต่นี่เลยครับผม
ๆไม่ใช้ก็ได้เหรอ อ๋อโอเคใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
อ๋อ ครับ
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ บางช่างนะครับบางช่างเขาก็ใช้
อ่า
บางช่างเขาไม่ใช้
โอเคแล้วแต่ช่างเนาะ
ครับก็นั่ง ช่าง
ตะกี้ที่ตอนรีดเทปนะฮะที่บอกว่ารีดให้แน่นนะ ต้องรีดแบบให้รู้สึกว่าเทปมันติดกับปูนที่เราโปะไว้นะฮะไม่ใช่รีดจนแบบ
ครับ
ปูนมันปิ้นออกมา
ครับ
อ่า
รีดจนเทปมันไปแบบไปดันปูนปิ้นข้างในปิ้นออกมา
ใช่ จะกลายเป็นเทปติดกับแผ่นไปเลยไม่มีเนื้อปูนเลย
ใช่ใช่
มันจะกลายเป็นเทปติดกับแผ่นแล้วคราวนี้มันไม่มีปูนรองไม่มีปูนยึดกับเทปอะเทปมันก็จะหลุดออกมาภายหลังนะฮะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้นะฮะให้มันแห้งแล้วเราก็จะมาเก็บหน้ามันอีกทีหนึ่งนะครับ
ตัวนี้ก็คือเก็บให้เรียบชั้นสอง
ใช่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน
1 hour later.
โอเคครับ หลังจากรอยต่อที่เราทำไว้นะฮะโปะลงไปชั้นแรกติดเทปไป ฉาบเอาปูนทับหน้าอีกทีหนึ่ง
อ่า
แห้งแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้แห้งแล้วสีประมาณนี้
ประมาณอย่างนี้นะฮะก็ นิ้วกดลงไปมันก็ไม่ยุบแล้วนะฮะเรียบร้อยแห้งสนิท
ไม่ยุบละ อ่า
นะครับ
โอเค
โอเคก็เดี๋ยวเราจะ ผสมปูนอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับทับหน้าชั้นที่2มันจะได้เรียบ
อ่า
ปิดไปเลยปิดผ้าปิดอะไรไปเลย
ก็เลย
โอเคไปดูตอนผสมกันครับ โอเคครับผมขั้นตอนผสมปูนสำหรับชั้นที่2เนาะ ก็สัดส่วนนะครับ ชั้นแรกตอนนั้นชั้นแรกเราใช้สัดส่วนปูน4น้ำ1นะครับ ก็มันจะข้นหน่อยชั้น2อ่ะเราเก็บแค่หน้ามันบางๆสัดส่วนผสมก็จะเป็นปูน3น้ำ1นะครับ
เหลวกว่า
เหลวกว่าใช่ครับ
โอเคช่าง
อ่ะลุยกันเลยครับ
จัดการเลย เฮ้ยช่างเปลี่ยนคนไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
อ๋อสลับตัวนิดหน่อยเนาะ
นะครับ
เนื้อจะเหลวกว่าชั้นแรกเยอะเลย
โอเคครับ ก็มาเริ่ม ทำชั้นที่2กันเลยนะฮะ อันนี้ก็ผมจะฉาบประมาณนี้เนาะไม่ต้องไปทับไอ้ตะปูที่มันยื่นออกมาเนาะ
มันต้องมีปีกออกมาหน่อยนะอย่าไป
ใช่ให้มีปีกออกมานิดนึงนะฮะ
ทำแค่ตรงกลางเออ
โอเคครับช่างทำกันเลยครับ โอเคครับชั้น2เรียบร้อยครับผม
ประมาณนี้เนาะ
อาจจะยังมีบางจุดนูนๆมั่งไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรารอมันแห้ง
อ่า
ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะฮะแล้วเดี๋ยวเอา กระดาษทราย
อ่า
วันนี้ใช้ลูกหมูไปเลยแล้วกันเดี๋ยวจะใช้ลูกหมูนะฮะทำให้ดูนะครับมาดูกันครับเดี๋ยวดูกันอีกที
อ๋อเร็วดีเนาะ ปั่นเลย
2 hours later.
โอเคครับ หลังจากรอยต่อเราแห้งแล้วนะฮะก็ยังไม่มีการแตกนะ
สีประมาณนี้
ไม่แตก โอเค
โอเคเราทำอะไรต่อ
ต่อไปเราก็จะใช้กระดาษทรายนะครับมาขัดมันนะฮะ
อ๋อขัดหน้าให้เรียบอีกที
ขัดหน้าให้เรียบนะ
อ่ะ
โอเคจัดไปช่าง เราใช้เครื่องมือเลยขัดง่ายดี
โอ้โห เร็วเลยนะตัวนี้
พวกช่างที่เขาเก็บรอยต่อ น่าจะมีเครื่องมือนี้อยู่แล้วล่ะฮะใช้กระดาษทรายที่มันละเอียดสุดนะฮะของที่มันติดกับไอ้ตัวเนี้ย โอเคครับลุย ประมาณนี้นะฮะ เรียบสนิทนะครับ
อ่า อันนี้ก็คือทาสีได้เลยเนาะ
คราวนี้ก็ทาสีทำงานได้ปกตินะฮะ
ใครจะ skim ก็แล้วแต่
นี่ฮะความเรียบประมาณนี้นะฮะ เนียนไปกับตัวแผ่น ต้องบอกก่อนว่าไอ้น็อตตัวนี้เราทำเป็นตัวอย่างนะเราไม่ได้ยิงจมลงไปนะฮะ ถ้าเวลาทำจริงก็เขาจะยิงให้มันจมไปเลยแล้วก็เอา
แล้วก็โป๊ได้
โป๊ปูนโป๊ไปแล้วก็เทผ้าติดแล้วก็โป๊มันไปนะฮะเป็นตัวอย่างพอดีเห็นมีคนถามเข้ามานะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนการเก็บรอยต่อ แบบเต็มที่นะฮะที่เราทำแบบจัดเต็มรายละเอียด อ่ะ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับประมาณนี้สวัสดีครับ